ต้องการอะไรจากฉัน เหรอ งานของแกก็แค่เคลื่อนย้ายไอ้กล่องพวกนั้นไม่ใช่มาเปิดดู อุ๊ย peter ใช่ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน onomil นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกมอินดี้ที่มีชื่อว่า Peter's House นะคะ คือเป็นบ้านของ peter นั่นแหละ ทีนี้ก็เปิดหน้าจอมาก็เป็นอย่างนี้กันเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเกมประเภทไหนเหมือนกัน แต่น่าจะสยองขวัญแหละ เราไปลองเล่นกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง เพเลย เสียงโทรศัพท์ดัง สวัสดีครับ นี่สตีฟจากไม่ว่าอะไรก็ย้ายได้ มีอะไรให้ช่วยครับ ไง สตีฟ เนี่ย peter นะ ฉันอยากให้นายย้ายของอะไรบางอย่างให้หน่อยคืนนี้ ได้แน่นอนครับ ยินดีให้บริการ ช่วยบอกข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานหน่อยได้ไหมครับ โอเค คือมันมีกล่องนิดหน่อยอยู่ในบ้านใหม่ของฉันนะนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปคืนนี้ ประตูไม่ได้ล็อก จัดการด้วยล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวจะเข้าไปจัดการคืนนี้ให้ ช่วยส่งที่อยู่มาให้หน่อยได้ไหมครับ ที่อยู่ของฉันคือ หกหนึ่งเก้า Main Street เยี่ยม เดี๋ยวจะเข้าไปจัดการทุกอย่างให้นะครับ มีอะไรที่อยากให้ช่วยอีกไหมครับ ไม่ละ ขอบใจ สตีฟ ยินดีครับ peter ขอเป็นคืนที่ดีนะ นายก็เช่นกัน ขอบใจนะ โอเค เหมือนเราจะเป็นพนักงานเคลื่อนย้ายของใช่ไหม ต้องมาย้ายกล่องให้ โอเค เราชื่อสตีฟนะ ย้ายกล่อง บ้าน Peter House ยก อ๋อ แล้วก็เอากล่อง ต้องไปห้องน้ำ อ๋อ โอเค เขาบอกให้เราไปเอากล่องไปวางห้องน้ำเหรอ ห้อง โอ้โห ห้องเยอะเหลือเกิน อันนี้แน่เลยห้องน้ำ ปึ๊บ โอเค ถูกต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็คือเราต้องย้ายกล่องไปเรื่อยๆป่ะ ปึ๊บ living room เมื่อกี้เราจะเห็นห้องที่มีทีวีอยู่นะห้องนี้ อันนี้ง่ายเลยง่ายเลยนี่ ย้ายไปเรื่อย อ่ะ ห้องครัว ไม่ใช่ นี่ห้องนอน ไอห้องนั้นมันห้องอะไรวะ มืดตึ๊ดตือ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ ห้องครัว อันนี้เหรอ โอเค โอ้โห ห้องครัวมีแค่ตู้เย็นนะ เล็กจัดเลย เย็บ อันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องเอาไปวางไว้ที่ไหนนะ เปิดดีไหมอะ เปิดเหรอ อ่ะ เปิดดูหน่อยก็ได้ อ๋อ มีแว่นกับสมุดเหรอ The Snoop ตอนที่หนึ่งเหรอ ฉัน ฉันแน่ใจนะว่าปกปิดร่องรอยไว้ทั้งหมดแล้วอ่ะ แต่ว่าน้องสาวของเธออะเริ่มจะสงสัยแล้วว่าหนึ่งในนั้นมาคุยกับฉันนะ โดยรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เขาพยายามสอดส่องแล้วก็ถามคำถามมากเกินไปอ่ะ ฉัน ฉันเลยต้องจัดการนะนะ ฉันไม่สามารถเสี่ยงให้เธอสอดรู้สอดเห็นได้ ดังนั้นฉันก็เลยต้องคิดให้เร็ว ฉันพยายามโน้มน้าวภรรยาของฉันนะไปเที่ยวอยู่แล้วจะไม่กลับมาในเร็วนี้นะ แต่ว่าเหมือนเธอจะไม่เชื่อ มันทำอะไรเนี่ย เธอเริ่มเข้ามาสอดมากขึ้นนะ ถามคำถามเยอะแยะเต็มไปหมด ฉันเริ่มรู้สึกหงุดหงิดขึ้นทุกที ฉันหยิบของที่คว้าได้นะ ของหนักๆมาฟาดหัวเธอ เธอทรุดลงไปกับพื้น ครวญครางด้วยความเจ็บปวด นอนอยู่อย่างนั้น แล้วก็เริ่มหายใจไม่ออก ฉันจับที่คอของเธอ ฉันรู้สึกว่าเธอกำลังดิ้นรนอยู่ แล้วฉันก็ได้พรากชีวิตเธอไป ฉันรู้สึกว่านี่มันเป็นชัยชนะ อยู่เหมือนกันนะเนี่ย What the คือมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นี่ใช่ไหมเนี่ย แว่นเหรอ โอ้ my god ฉันควรจะไปวางอีห้องดำๆนี้ปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย มีคนยืนอยู่ปะน่ะ ใช่ไหม ไอ้ตาตานั่นคืออะไร โอ้ไม่ได้นะ เอาทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร เหมือนมีเสียงใครอีกคนนึง บอกว่าให้เอาไปไว้ที่ห้องนอนเหรอ เมื่อกี้เสียงอะไรอะ แมวกวนอีกแล้ว ห้องนอน ห้องนอน เอ้ยอะไร What the เสียงเพลงมาจากไหน เอาทีวีเปิด อยู่ดีๆเพลงก็เปิดไอ้บ้าเอ้ย ตกใจ ห้องนอน นี่ปะโอ้ย ตกใจเสียงเพลง อะต่อต่อ ไอ้ห้องดำๆนี่น่ากลัวจังเว้ย ปิดอันนี้ก่อนดีกว่าวะ รู้สึกใจคอไม่ดี ไว้ห้องครัว ห้องครัว โอเค บายอยู่ดีทีวีก็เปิดเอง ตกใจ เบดรูม อ่ะ ถูกแล้ว Dinner room เสียงอีนี่ก็ดังเหลือเกิน Dinner room น่าจะเป็นห้องนี้ที่มีเก้าอี้ป่ะ โต๊ะ โอ้ย ถ้ากล่องหมดแล้วมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เอาแยะ กล่องนี้ไม่เขียนนะ ควรเปิดไหม หึดูเหมือนจะเป็นแหวนแต่งงานกับสมุดบันทึกอีกแล้วนะ จบแล้วชีวิตการแต่งงาน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย อยู่ดีๆเธอก็ขู่บอกว่าจะทิ้งฉันไปหลังจากที่ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว เธอกล้าที่จะบอกให้เราแยกจากกัน เพราะว่าเจ้าหมาตัวน้อยแสนโง่ของเธอได้ยังไง ฉันไม่ได้ทำอะไรเลวเลวร้ายขนาดนั้นซะหน่อย ก็แน่นอนว่าฉัน ฉันฆ่ามันไปอ่ะ ก็มันเห่าเสียงดังอ่ะ มันทำให้ฉันโกรธ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆมาก่อนซะหน่อย พวกนกพิราบหนู แล้วหมาเนี่ยมันต่างกันยังไงล่ะ แต่คราวนี้เหมือนเธอจะรับไม่ได้เลย เธอจับฉันได้ในขณะที่กำลังถือหูสุนัขไว้ในมือ ราวกับถ้วยรางวัล แล้วนั่นก็คือตอนที่เธอขู่ว่าจะหย่ากับฉัน โอ้ยทำไมเอ็งโหดเหี้ยมอย่างนี้เนี่ย ไอ้ peter ฉันปล่อยให้เธอทิ้งฉันไปไม่ได้ ฉันต้องทำให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันน่ะคุม เมื่อใดที่ฉันมองดูแหวนนั่น ฉันจะคิดได้ว่าฉันมีพลังมากขนาดไหน อะไรของเอ็ง อะไรของเอ็ง peter เบียวอะไร ทิ้งไว้แถวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย เสียงเพลงก็ดังเหลือเกิน อุ้ยอะไรอะไร อะไร ไฟไฟปุ๊บปิ๊บ baby room โอ้ยเสียงเพลงดังโคตร แสดงว่ามีลูกปะเนี่ย เหมือนเขาจะมีลูกหรือเปล่า เขามีห้อง ห้องเด็ก ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไฟปุ๊บปิ๊บ เมานี่ก็ เอาแยะ ห้องเด็ก โอเค ปิดทีวีได้ไหมเนี่ยหนวกหู เออ ปิดได้ก็ไม่บอก Kitchen Kitchen ห้องนี้ โอเค Dinner room ไอ้ dining room ก็น่าจะเป็นห้องที่มี นี่ โต๊ะ เรียบร้อย อุ๊ย ห้องน้ำ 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 อยู่ไหนวะ เอา บ้านเล็กแค่นี้ฉันยังหลงแล้วเนี่ย ตายละ <laughs> เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงห้องน้ำ โอเค วาง ฮึบ Living room เอ่อ living room คือห้องที่มีทีวีนะ วาง โอเค เอาแยะ อุ้ย มีเลือดติดอยู่บนมีด บันทึกอีกแล้วเนาะ การหักหลังเพื่อนตอนที่หนึ่ง ฉันไม่น่าบอกเพื่อนสนิทของฉันเกี่ยวกับเมียไปเลยนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ประมาทเลินเล่อ มันหลุดปากไปอะ แต่ว่า แล้วมันจะยังไงล่ะ เขาก็เป็นแค่อีกคนนึงอะนะที่ไม่ได้เข้าใจอะไรฉันเลย ไม่เข้าใจอะไรด้วยซ้ำว่าพลังที่ฉันมีอะมันเยอะขนาดไหน ตอนที่เขาถามว่าเมียฉันไปไหนอะ ฉันก็เลยตอบว่าออกไปว่า อ๋อ โดนฝังไปแล้ว เขาก็ได้แค่หัวหัวเราะออกมานะ เหมือนไม่ได้รับรู้เลยว่าฉันน่ะพูดจริงขนาดไหน แต่ว่าฉันก็รู้ดีอะนะว่าฉันเสี่ยงไม่ได้ ฉันแกล้งขอตัวไปห้องน้ำ แต่จริงแล้วแอบเข้าไปห้องครัว แล้วก็เหมือนเจอมีดทำครัวนะ มันง่ายมากเลยที่จะเข้าไปข้างหลังเขาแล้วก็เสียบเขาไปที่ด้านหลังอะเขาปล่อยลมหายใจอันน่าสมเพชออกมานะ ก่อนที่จะล้มลงบนพื้น ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยในตอนที่ มองดูเขากับเลือดที่ไหลออกมาอย่างเยอะแยะนะ เขาก็เป็นแค่อีกคนหนึ่งอะ ที่ฉันต้องลบออกไป จากโลกของฉันนะนะ เชี่ยโคตรน่ากลัว peter peter นาย นายโคตรน่ากลัวเพื่อน นี่ฉันมาย้าย ของให้ฆาตกรเหรอวะเนี่ย โอ้ย ทิ้งทิ้งไปก่อนแล้วกัน ไอ้ห้องดำนั่นมันคืออะไรวะน่ากลัว ไม่มีกล่องอะไรเหลือแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไงอะ หรือว่าเราควรเอาอีกล่องที่ไม่รู้ว่าจะไปไหน ไปอยู่ในห้องดำหรือเปล่า เฮ้ยน่ากลัว ต้องไว้ห้องนี้เหรอ เอาหิวน้ำอีก บอกว่าต้องไปห้องครัวนะ รู้สึกหิวน้ำ งั้นก็ปิดไปเหมือนเดิมก่อนนะ <laughs> เอออยู่ดีก็หิวน้ำอีกแล้ว หิวน้ำ อืม มาหน่อยดิ อืม เขาคงไม่ว่ามั้ง ถ้าจะจิกน้ำสักขวดสองขวด ยังไงได้ยินเสียงประตู ต้องไปแล้ว เหมือนเราจะกินเข้าไปแล้วนะน้ำอ่ะ อุ้ยมีกล่องใหม่ หยิบ เปิดไหม เปิดดิ เผือกอะ What the นี่มันของจริงเหรอเนี่ย กลิ่นแย่มากอะ โอ้ my god มันเป็นเวลาก่อนที่จะมีคนรู้นะว่าภรรยากับน้องสาวของเธอหายตัวไป แล้วก็มีน้องสาวของภรรยานะอีกคนนึงอะที่ฉันไว้ชีวิตไว้อะ เริ่มสงสัยขึ้นมาแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ ฉันรู้ว่าฉันจะต้องจัดการอย่างรวดเร็ว ฉันเก็บกระเป๋าแล้วออกจากเมือง แต่ รู้ว่ายังไม่เพียงพอนะ นักสืบมาหาฉันถามคำถามที่ฉันตอบไม่ได้ ฉันก็เลยคิดแผนขึ้นมา ฉันรู้ดีว่าฉันไม่สามารถอยู่ดีๆก็หายไปได้อะนะ ก็เลยหวังว่าไอ้แผนการนี้มันจะมันจะได้ผล ฉันต้องทำให้ดูเหมือนว่าฉันก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน ฉันก็เลยทำตัวให้เหมือนหายตัวไปพร้อมภรรยาแล้วก็น้องสาวของเธอนะ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่เสี่ยงเหมือนกัน แต่ฉันมั่นใจว่ามันน่าจะได้ผล ฉันเริ่มต้นด้วยการบุกรุกบ้านของของเราอะนะ แล้วก็ทุบหน้าต่าง รื้อค้นสถานที่ทำให้ดูเหมือนมีคนบุกเข้ามา แล้วพาพวกเราไปทั้งหมด ฉันทิ้งเสื้อผ้าไว้สองสามชิ้น พร้อมกับของใช้ส่วนตัว เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น หลังจากนั้นฉันก็หายตัวไป ยังไงซะ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเข้าใกล้ฉันมากเกินไป ฉันเลยเริ่มเรียนรู้วิธีเสพยาในเครื่องดื่ม แม้ว่าฉันจะไม่ยอมรับไอ้เรื่องนี้เท่าไหร่อะนะ แต่มันทำให้ฉันรู้สึกมีพลังจริงๆ ไอ้บ้าเอ้ย peter แม่งติดยาหลอนนั่นเองอะ ชิโคตรน่ากลัวเลย อุ้ย วางไหนก็วางวะเนี่ย ไปเลยไปไกล ฉันคิดว่าฉันฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ อุ้ยไม่ได้แล้ว โอ้ย เชี่ยน่ากลัว มามีอะไรบ้าง โอ้ยได้ยินเสียงโทรศัพท์ ใครมันโทรมาตอนนี้วะเนี่ย ห้องนี้เหรอ ต้องห้องนี้ล่ะ โอ้ยมืดจัดเลย โอ้ยไฟดับอย่างนี้ ฉันหวังว่า โอ้ยใครเคาะ หวังว่าโทรศัพท์ฉันจะแบตเตอรี่เพียงพอนะ เอาวะ อย่างน้อยก็ยังเห็นว่าฉันควรจะไปไหน ล็อก เอ้ย บานนี้ไป อ๋อ บานนี้ไปได้เหรอ เฮ้ย ไอห้องลูก what ทีวีดังอย่างเงี้ย โอ้ย ปิดก่อนเสียงมันหลอน อย่างน้อย มันไปได้ใช่ไหมโอ้ยกางเขนกลับหัวหมดเลย ห้องลูกปกติไม่มีประตูตรงนี้เนี่ย แต่ว่าต้องไปทางนี้ล่ะ โอ้ยน่ากลัว อะไร เสียงโทรศัพท์ รับสายไหมอะ ไม่อยากรับเลยอะ ถ้าเราไปประตูเลยได้ปะ ประตูล็อกไม่ได้ต้องรับสายนะ มารับก็ได้วะ ต้องการอะไรจากฉัน เหรอ งานของแกก็แค่เคลื่อนย้ายไอ้กล่องพวกนั้นไม่ใช่มาเปิดดู อุ๊ย peter ใช่ไหมเนี่ย อะไร อุ๊ย บาย ตายเพราะความเผือก บ้าเอ้ย peter โคตรหลอนนะทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเกม Peter House บ้านของ peter สรุปนะ สรุปโดยรวมเลยคือ peter เนี่ย มันเหมือนหลอนๆยา เออ เหมือนเป็นบ้าแหละ ทั้งแบบฆ่าหมาของเมียใช่ไหม ฆ่าเมียด้วย เอา เพราะว่าเมียขู่ว่าจะหย่า ฆ่าน้องสาวของเมียอีก เพราะว่าเหมือนเริ่มสงสัยนะว่าตัวเมียหายไปไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ฆ่าเพื่อนสนิทของตัวเองอีก หูหลายศพเลย เหมือนตัวเองอะเผลอหลุดปากไปว่าเนี่ยฆ่าภรรยาไปฝังไปแล้วอะไรเงี้ย เออ ตอนที่กำลังกึ่มๆได้ที่อะนะ ก็เลยแบบไม่ได้แล้ว ฉันหลุดปากกับเพื่อนสนิทไป ฉันต้องฆ่าอีเพื่อนด้วย เออ ซวยเลย หลายศพนะ แล้วสรุปสุดท้ายก็เหมือนกลัวนะ กลัวว่าจะหนีไม่รอด เพราะว่าน้องสาวอีกคนนึงของภรรยา ก็เริ่มสงสัยแล้วแจ้งตำรวจ ไอ้ตำรวจเนี่ยก็เลยมาถามนะ แล้วเหมือนเขาก็เลย เลย เลยเริ่มแบบว่า เฮ้ย ฉัน ฉันตอบไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบสร้างหลักฐานขึ้นมาว่า ตัวเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกันประมาณนี้ แบบทำเหมือนแบบหายตัวไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนั้นนะนะ แล้วก็มาอยู่ในบ้านหลังใหม่ก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยแหละ เออ และอีนี่มันก็โรคจิตเนาะ มันเอาของที่มันเคยทำฆาตกรรมมา มาด้วย เออ แล้วเราก็เผือกไง เผือกไง ตายไง <laughs> ความเผือกนี่มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะทุกคนนะ เอาก็มานี้ อุ้ยสนุกใช้ได้นะทุกคน เนื้อเรื่องก็ดีเลย สำหรับบ้านของ peter นะคะ เออ โดยเรารับบทเป็นพนักงานย้ายของนะ แล้วก็ตุยเย่อีกแล้ว มีเกมไหนที่ดิฉันไม่ขิดไหมคะ ไม่น่าจะมีนะ อ่ะ ใครชอบสไตล์นี้กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันเกมใหม่นะคะ ว่าจะเป็นเกมไหนเดี๋ยวมารอดูกันเนาะ วันนี้ onomil ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Onomil แบเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส